สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นบัตรพระเกตุนะจ๊ะ เก้าชั้นค่ะ ของเราทำจากก้านกล้วยทั้งหมดเลยนะคะ ในแต่ละชั้น วางเครื่องสังเวยได้จริงนะคะ ทุกชั้นใช้งานได้จริงค่ะ มีกระทงให้ทุกชั้นนะคะ ทั้งเก้าชั้นเลย ตรงส่วนที่เป็นดอกดาวเรืองสามารถเปลี่ยนเป็นดอกไม้ชนิดอื่นได้นะคะ วันนี้เราก็มีมาลัยมะลิด้วยค่ะ หันหน้าอีกอย่างหนึ่งได้ไหมคะ หันหน้าอีกอย่างหนึ่งค่ะ ฮ่า ดอกกุหลาบสีหวานมากเลยค่ะวันนี้ เป็นมาลัยมะลิหอมนะคะ พวงใหญ่ พี่โบทำแนวตั้งได้ไหมคะ จะได้รู้ว่าพวงยาวขนาดไหน
ตั้งยังไง
เออ พี่โบแอบจะได้รู้ส่วนสูงของพวงมาลัย
อ๋อนี่ไง
อ่า พวงใหญ่มากเลยค่ะ
ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเค
อ่ะ เดี๋ยวบีโฆษณาอันนี้ต่อ
โฆษณานี้ต่อโอเคค่ะ
<laughs> โฆษณานี้ก่อนค่ะ ก็จะเป็นบัตรเทวดาบัตรพระภูมิ สามชั้น ห้าชั้น เจ็ดชั้น ทางร้านก็รับทำทั้งหมดเลยนะคะ เป็นบัตรพีสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม แปดเหลี่ยม ก็ได้นะคะ บัตรนพเคราะห์ก็ได้ค่ะ รับทำบายศรีทุกชนิดเลยนะคะ ถ้าลูกค้ามีแบบมาก็ส่งมาให้ทางร้านดูได้ด้วยนะคะ ว่าสามารถทำได้ไหม สอบถามราคาไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ในถุงพวกนี้ก็จะเป็นใบสีเทพนะคะ ช่วยห่อกระดาษไว้ให้เพื่อแบบเหมือนให้อุณหภูมิแบบว่าเย็นอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ไม่ให้ร้อนมาก ไม่ให้อบมากอย่างเงี้ยค่ะ มาลัยดาวเรือง มาลัยมะลิ มาลัย เอ่อ ทุกอย่างเลยค่ะ ลูกค้าทางร้านรับทำหมดเลยนะคะ ลองทักสอบถามกันก่อนได้นะคะ มาลัยดาวเรืองนี่ก็จะมีพวงสั้น พวงยาว พวงเล็ก พวงใหญ่ จำกัดจำนวนดอกก็ได้นะคะ ใบสีปากชามก็จะมีทั้งแบบธรรมดา แบบพิเศษทรงเครื่องแบบไหนก็ได้เลยค่ะ ลูกค้าลองส่งแบบลองมาทักมาสอบถามดูก่อนได้เลยนะคะ จะใส่พานใส่ชาม ใส่ชามโฟม ใส่ชาม เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ลายคาม ชามเบญจรงค์ได้ทั้งหมดเลยนะจ๊ะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นใบสีปากชาม ตัวดอกดาวเรืองก็สามารถเปลี่ยนได้ได้เป็นดอกไม้ทุกชนิดเลยนะคะ ที่ลูกค้าต้องการลูกค้าลองทักสอบถามมาก่อนได้นะคะ ว่าราคาเท่าไหร่ ได้เลยค่ะ
เอามันได้ยินช้า เอาไปเลย มันขอ
ก้านกล้วยของเราใหม่ๆเลยนะคะ เขียวๆเลยค่ะ แข็งแรงมากเลยนะคะ
เอาเลยเอาเลย
จำพวกพานขันหมาก พานพุ่ม พานเทียนแพที่ร้านรับทำทุกอย่างเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้เราขอจบไลฟ์ไว้เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีจ้า